พอดีผมไปเจอข้อมูลจากบางเพจไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับว่าเพจไหน คือเขาแนะนำว่าสามารถจ้ำสาย neutral มาใช้เป็นสาย ground ได้ เขาบอกว่าที่ต้นทางเนี่ยสาย neutral กับสาย ground มันเชื่อมต่อถึงกันอยู่แล้ว สายไฟของวงจรย่อย ไม่จำเป็นจะต้องลากสาย ground ไปด้วยก็ได้ ก็คือจ้ำเอาสาย neutral มาใช้เป็นสาย ground มันก็มีค่าเท่ากัน เพราะว่าที่ต้นทางเนี่ยมันเชื่อมต่อถึงกันอยู่ การแนะนำแบบนี้เนี่ยมันผิดหลักการนะครับ ถึงแม้ที่ต้นทางสาย neutral กับสาย ground มันจะต่อร่วมกันอยู่ก็จริงอยู่ เพราะว่าระบบการต่อลงดินที่ประเทศไทยเลือกใช้เนี่ยในส่วนของผู้ใช้กระแสไฟฟ้า ต่อลงดินในระบบ TNS ก็คือเอาสาย neutral ต่อลงดิน ทางด้านไฟเข้าของ main switch แล้วก็แยกสายดินออกจากสาย neutral เมื่อผ่านต้นทางมาแล้วเนี่ยสายดินหรือสาย ground เนี่ยมันแยกไปอีกทางหนึ่งนะครับ ส่วนสาย neutral ก็แยกไปอีกทางหนึ่งนะครับ มันแยกไปทำหน้าที่ของใครของมัน มันจะคู่ขนานกันไปตลอดทางเลย ไม่ได้เอาไปเชื่อมต่อถึงกันที่ปลายทางอีกแล้วนะครับ ตามมาตรฐานกำหนดไว้เช่นนี้นะครับ สาย neutral กับสาย ground เนี่ยทำหน้าที่ต่างกันนะครับ สาย neutral เป็นเส้นทางให้กระแสโหลดเนี่ยไหลกลับไปที่ต้นทาง แล้วไหลกลับไปหาแหล่งกำเนิดของมัน อันนี้คือหน้าที่ของสาย neutral ก็คือเป็นเส้นทางไหลกลับของกระแสโหลดนั่นเอง ส่วนสาย ground หรือสายดินเนี่ยเป็นเส้นทางหรือเป็นช่องทางให้กระแสที่รั่วไหลจากโหลด สามารถไหลกลับไปหาต้นทางได้ สามารถไหลกลับไปหาแหล่งกำเนิดของมันได้ เพื่อไม่ให้คนโดนไฟดูด นี่คือหน้าที่ของสาย ground หรือสายดิน ซึ่งหน้าที่มันต่างกันนะครับ การแนะนำแบบนี้เนี่ยเป็นการแนะนำที่ผิดหลักการ ถ้ามีการจ้ำสายไฟสลับกันเนี่ยอันตรายมากนะครับ โครงโลหะของโหลดนี่เป็นไฟนะครับ เพราะว่าสายไฟภายในวงจรย่อยเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีการซ่อมแซมบ่อยกว่าสายเมนประธาน ก็มีโอกาสที่จะมีการจ้ำสายไฟสลับกันได้ง่ายกว่าสายเมนประธาน แต่สายเมนประธานก็มีโอกาสจ้ำสายเมนสลับกันนะครับ ที่ผ่านมาก็มีข่าวอยู่บ่อยๆ อันนั้นก็เป็นเรื่องของความมักง่ายของตัวช่างครับ แต่สายไฟของวงจรย่อยเนี่ย ถ้าจ้ำสายเมนสลับกันโหลดมันยังทำงานได้ปกติไงครับ ก็จะไม่ผิดสังเกตอะไร การจ้ำเอาสาย neutral ไปเป็นสาย ground เนี่ย โดยเฉพาะจ้ำที่ปลายทางแบบนี้เนี่ยอันตรายนะครับ ในภาพตัวอย่างนี้ก็จะเป็นตู้ consumer unit หรือตู้ควบคุมไฟฟ้าในระบบ1เฟส2สาย ที่ใช้กันตามบ้านเรือนทั่วไปนั่นแหละครับ ที่ต้นทางก็จะเป็นการต่อลงดินในระบบ TNS ซึ่งวงจรของเต้ารับเนี่ยลากมาเฉพาะ L กับ N แต่ที่ปลายทางเนี่ยเอาสายไฟจ้ำระหว่างขั้ว N ไปหาขั้ว G ของเต้ารับ แล้ววงจรของเต้ารับ สมมุติว่าเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้าแล้วกันครับ ในกรณีที่จ้ำสายไฟพ่วงกันระหว่าง neutral กับ ground แบบนี้เนี่ย ถ้าหม้อหุงข้าวไฟฟ้าลูกนี้มันมีกระแสรั่วไหลเนี่ย กระแสที่รั่วไหลที่มันไหลไปทางสาย ground เนี่ย มันก็จะไหลกลับไปที่ต้นทางผ่านสาย neutral นะครับ เพราะว่ามันเชื่อมต่อถึงกันอยู่เห็นไหมครับ ตรงลูกศรสีแดงนะ ก็คือเอาสายไฟพ่วงระหว่าง ขั้ว N กับขั้ว G ของเต้ารับ ถ้าหม้อหุงข้าวไฟฟ้าลูกนี้มีกระแสรั่วไหล กระแสที่รั่วไหลก็จะไหลมาทางขา ground แล้วก็จะไหลมาหาขั้ว N ของเต้ารับ แล้วก็จะไหลกลับไปที่ต้นทาง ผ่านสาย neutral นั่นก็หมายความว่ากระแสที่ไหลเข้ามาจากสาย L แล้วกระแสที่ไหลออกไปทางสาย neutral เนี่ย มีปริมาณเท่ากันนะครับ กรณีแบบนี้เนี่ยกระแสที่ไหลเข้ากับไหลออกเท่ากันเนี่ย เมนเบรกเกอร์กันดูดไม่ตัดวงจรนะครับ เพราะว่ากระแสที่ไหลผ่านตัวมัน ยังเท่ากันอยู่ ลองมาดูทิศทางของกระแสโหลดที่มันไหลออกไปว่ามันไหลยังไงทำไมกระแสมันเท่ากัน กระแสที่รั่วไหลจากหม้อหุงข้าวลูกนี้ก็จะไหลมาที่ขากาว ผ่านมาที่สาย neutral มาที่ busbar neutral แล้วก็จะไหลผ่าน busbar neutral มาทางสาย main เส้นสีฟ้าเนี่ยที่เมาส์ชี้เนี่ย ผ่านมาที่เมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO เห็นไหมครับว่ากระแสฝั่งไหลออกก็ยังไหลผ่านเมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO เหมือนเดิม ซึ่งกระแสโหลดและกระแสที่รั่วไหลจากโหลดเนี่ยมันไหลรวมกันมาในสาย neutral เห็นไหมครับ เมื่อมันไหลรวมกันมาในสาย neutral เนี่ยกระแสที่ไหลกลับออกไปเนี่ย มันก็จะเท่ากับกระแสที่ไหลเข้ามาทางสาย L ไงครับ ก็จะส่งผลทำให้ เมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO ไม่ตัดวงจรนะครับ ถึงแม้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าลูกนี้จะมีกระแสรั่วไหลมากขนาดไหนก็ตาม เมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO ก็ไม่ตัดวงจรนะครับ เดี๋ยวไปดูวงจรของเครื่องทำน้ำอุ่นบ้างครับ ในภาพตัวอย่างนี้เป็นเครื่องทำน้ำอุ่น ภายในเครื่องทำน้ำอุ่นมีเครื่องตัดไฟรั่วชนิด ELSD สายไฟวงจรย่อยของเครื่องทำน้ำอุ่นลากมาเฉพาะสาย L กับสาย N แค่2เส้น แต่ว่าที่ terminal เนี่ย ที่ terminal ตรงเมาส์ชี้เนี่ยมีการจ้ำสายไฟจากสาย neutral เข้ามาที่ขั้ว terminal ของสาย ground ด้วย ก็คือสาย ground กับสาย neutral เนี่ยร่วมกันอยู่ กรณีแบบนี้ ถ้าฮีตเตอร์หรือหม้อต้มของเครื่องทำน้ำอุ่นมีไฟรั่ว กรณีแบบนี้เครื่องตัดไฟรั่วที่อยู่ภายในเครื่องทำน้ำอุ่น ก็ยังทำงานได้ครับ ยังตัดวงจรได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เครื่องตัดไฟรั่วตัวนี้เนี่ย ถ้าเครื่องตัดไฟรั่วที่อยู่ภายในเครื่องทำน้ำอุ่นมันเสื่อมสภาพการใช้งานเนี่ย ถึงแม้ที่ต้นทางจะมีเมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO เมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO ก็ไม่ตัดวงจรนะครับ เพราะว่ากระแสรั่วไหลกับกระแสโหลดมันไหลไปในเส้นเดียวกันเลย ก็คือไหลผ่านไปทางสาย neutral เส้นเดียวกันเลย ก็จะส่งผลทำให้กระแสที่ไหลเข้ากับไหลออกเท่ากัน เมื่อกระแสที่ไหลเข้ากับไหลออกเท่ากันเนี่ยเมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO ไม่ตัดวงจรนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมไม่ควรจ้ำสาย neutral มาใช้เป็นสาย ground ที่ปลายทาง